ครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับจะร่วมสู่รายการเกมคติชาวแคทของผมติดเกมครับไปดูเกม ใจกล้าหาญนะ Valiant Hearts The Great War ตอนที่เท่าไหร่ตอนที่8แล้วนะครับ โอเคความเดิมตอนที่แล้วก็ ใครนะไอคาไอหัวเหลืองนะครับได้ข่าวว่า ไปไหนอะ ได้ข่าวว่าลูกป่วยตายนะครับ แล้ว ราคาก็แบบ ยังไงเหมือน เอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอะนะก็เลยอยากจะวิ่งหนีนะครับก็เลย หาทางออกจากแคมป์ไปพอออกจากแคมป์ไปก็นั่นแหละฮะโดน พอออกจากแคมป์ไปก็นะโดนจับได้ประมาณว่าสปอตไลท์ส่องเจอประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยใครอะ อ้าว <laughs> มัวแต่เล่านะ โอเค แล้วก็ตัดมาที่เฟดดี้นะเฟดดี้ก็ หลังจากเหตุการณ์ระเบิดคราวที่แล้วไงตุ้ม ยังไม่ตายนะเฟดดี้แล้วก็พ่อแอนนายังไม่ตายนะครับ ทั้งสองคนก็ช่วยกัน เอ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ เฟดดี้กับพ่อแอนนี่ก็ร่วมมือกันแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคออกมาได้นะคือ ถ้าใครได้ดูตอนที่แล้วนี่แบบจะรู้นะว่าพ่อแอนนี่นี่เทพ เอ้ยรู้แล้ว พ่อแอนนี่นี่โหดแค่ไหนครับคือมือขวาถือพวกเขียนแบบอุปกรณ์เขียนแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่ละซ่อมรถถังนี้ใช้แค่มือซ้ายมือเดียวนะ เอ้ย เดินสะกิดหัวลบแล้วมันแตกเลยเหรอวะอยากรู้ แม่ง เฮ้ย เฮ้ยอะ เยี่ยม ขอระเบิดหน่อย เข้าไปดิ อ๋อเข้าใจละ อ้าว ถูกแล้ว พูดถึงไหนละซ่อมรถถัง ใช่ซ่อมรถถังนะ แล้วก็ออกมาได้ก็แล้วก็กลับมาช่วยกองทัพเยอรมันทันเอ้ย ไม่ ฝรั่งเศส ไม่ใช่เยอรมันฝรั่งเศสนะก็ส่งจดหมายไปว่าโอเคแล้วส่งจดหมายไปให้แอนนาว่าพวกกูโอเคสุขภาพดีเย็ดเค อ๋อนี่มีทางเข้าสองทาง โอ้ยเชี่ย ตกใจ นะแล้วก็ ทั้งสองคนก็แยกกันนะฮะ ตรงนี้มันมีอะไร Yeah โอ้ผิด ไม่ใช่ละผิด เหมือนมันทำให้ตกได้นะ โอ้ ผมขอโทษครับผมขอโทษ เอาของให้หน่อย เพราะว่ากูขี้เกียจนั่นเองนะ ดีไหมน้อง เอ้า ดีมากไอ้น้องโอเคไปแล้ว ปั๊บ นี่แล้วก็นี้นะครับนี่ไปทางนี้ เราจะต้องยศ มันทำยังไงวะ อ้าวนี่ไง ตายละ โอ้ยนี่ผม เห็นอะไรบางอย่าง นี่ไง อะไรวะ ไปเลยไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไอเทมลับ เดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวค่อยมาเอา ยังไงอ๋อ ตูม easy easy game นี่ เอาของให้หน่อย โอ้ที่ตรวจหมอใช่ไหม ได้ที่ ได้แล้วโอ้โหเอา มันมีอะไรมันก็เอาเหน็บเอวหมดเลยครับนะเกมนี้ปั๊บ ปั๊บปั๊บเอ้ยทางไหนวะ ต้องลงข้างล่างหรือเปล่า มานี่ดิเออ อ้าวเชี่ยหายไปไหนวะ เอาแล้วนะ เข้าหน้ากูเลย อะไรอ่ะนั่นมันอะไร โอ้จดหมายลับสุดยอด อ๋อไม่มีของนะ เฮ้ยเชี่ย เอ้าหมา อ้าวเหี้ยหมาใช้โปรอีกละ นี่ไง โอ้หายใจไม่ออก เสียชีวิต
C'est bien, c'est bien. Bon chien.
โอ้ มันเห่านี่แปลว่าเหมือนมีอะไรอยู่ ไปช่วยมันหน่อยน้อง
How are you?
เป็นไงมั่ง
Merci.
ขอบใจ เป็นเกียรติอย่างมาก อ๋อตอนนี้เราย้อนกลับไปไม่ได้แล้วอ่ะ ก้าวไปข้างหน้าต่อไป อ้าว ตูม yeah go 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 โอ้มีเสียงเปียโนงี้กูโดนลิขสิทธิ์เปล่าเนี่ยฮะ โดนไปแล้วนะครับ2คลิปนะโดนไปแล้ว2คลิป โอเค ขอบใจมาก นี่เราต้องไปรับมันมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ใช่แล้วฮะ เยี่ยม ทำเยี่ยมมาก กดอะไรกด space bar ก็ หมาไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ โว้ว ขึ้นไปช่วยชาติซะ
Merci, mon ami.
เราเจอกันพวก
Adieu.
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขลำ อย่า ไม่ได้ไอ้นี่ช่วยชีวิตกูไว้ รีบๆไป เย้โหย เกือบแล้ว มารายงานแล้ว ผู้การ ครับ อะไรอ่ะพี่ไปเอาสิ่งของเหรอ เอาเราไม่ได้รายงานว่ามันตายอ่ะ โอ้ยฝนตกครับ ไปทางนี้อ้าว โอเคโอเคทางเดิมนะ หมู่บ้านวันหมู่บ้าน ต้องไปหาประแจสี่เหลี่ยมมานะครับ อะไร อย่าแหกปากลูกไม่เอา นี่ไง น่าผมเห็นนั่นไง โอเค ไปดิกระโดดไปดิไม่ได้นะ <laughs> โอเคลงก็ได้วะ ครับผมแล้วก็ลง อ้าวทำไมตรงนี้ปิดอ่ะ เหมือนภารกิจตรงนี้มันจะเสร็จสิ้นไปแล้วนะ เฮ้ยอย่า อะไรอะตัง ขวดเหรอ ต่อมันเอาขวดไปทำอะไรขวดทำงี้ป่ะ โอ้โหเหนือชั้นเก๋าเกม นี่ฝรั่งเศสนะฝรั่งเศส นี่ไง มีไหนวะเฮ้ย เฮ้ย อะไรมาได้แล้ว ไม่ตก เชี่ย มันบอกให้เราไป เข้าไป นี่ไอ้หัวส้ม ยังไง จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ชึบนี้ไปหลอยของเขามานะครับ เป็นหมาที่เร็วจริงๆ แต่เขาน่ารักนะครับนะจบนะ ดีมาก ลูบหัวไม่ได้อะเอาเจ็ดเฮ้ยผมยังไม่ได้กดอะไรเลยโอเค ตามมาน้อง มาดิ ทำไมอ่ะ โอ้ยรอมันวาร์ปมาก็ได้นะ บางครั้งก็ไม่เชื่อฟัง เฮ้ย โอ้โห one code and my warfare เป็นสงคราม อันนี้เป็นสงครามใต้ดินนะครับ อะไรอันนี้มาเพื่อหลบนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งนี้ก็มาเพื่อก่อวินาศกรรมทำลายฐาน นะ แล้วก็มีการใช้ เนี่ย 5,000 ตันของพวก TNT พวกระเบิดเนี่ยนะ ในการทำหลุมพวกนี้นะ คร่าวๆแล้วกัน <laughs> เอาเท่าที่ทำได้นะ ผิดก็ต้องขออภัย อี ย่า อะไรอะ เฮ้ย ต้องกดค้างนะครับ โอ้ย เดี๋ยว ไอ้น้องอยู่ไหนน้อง มาช่วยพี่หน่อย ครับครับ โอ้ยเชี่ยไม่ช่วยวะ ไม่ได้ยินเสียงเหรอ พวกข้างบนอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เห็นระเบิดไหม ระเบิดตามทาง ของมาส่งแล้วครับ นั่นไงระเบิดจริงด้วย เนี่ย 5,000 ตัน ออฟ TNT นะ โย ตูม โอ้โอ้เชีย
French officers were proud of the heavy losses inflicted on the enemy.
Yeah.
Emile, full of anger, refused to be decorated for what he considered to be a cowardly act.
เนี่ยก็
Emile and Freddie were, however, happy to have saved Anna's father from Baron von Dorf's clutches.
พ่อ
His scientific research could no longer be used to make weapons of war.
แปล ไม่ทันอ่ะ
Good news being few and far between, they wanted to savor this moment. But Anna had frightening news.
เฮ้ย
Karl had been killed while trying to escape the POW camp.
เอ้า ตาย เอ้า
Upon hearing of his death,
ตายเฉยเลย
Emile became sickened with grief.
เครียดนะเครียด เพื่อนตายเครียดนะ เครียดหลายเรื่องเลย5 วันก่อนหน้านั้นที่ค่ายที่แคมป์ POW นะครับอ๋อนี่ย้อนกลับไปเอาเฮ้ยหนีเอาเกียร์หมาดิเกียร์หมาไปแล้วพ่อแอนนาแม่งชิ่งโอ้ยหนีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยอ๋อไปแล้วนี่ POW แคมป์ที่ฝรั่งเศสนะโอ้ยเชี่ยโอเคโอเคนะครับแล้วก็นะคือผู้พันผู้การผู้กองผู้ร้อยผู้บัญชาการเยอรมันก็แบบดีใจเอ้ยไม่ใช่ฝรั่งเศสดีใจชนะสงครามหน่อยแต่อีมิลนี้โกรธแค้นมากนะคือเหมือนไปฆ่าเพื่อนอ่ะเฮ้ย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 รู้สึกว่ามันเหมือนมันโยนระเบิดล่อได้นะตรงนี้นะครับเหมือนโยนอะไรไปใส่นะแล้วก็เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้แผนที่ใช่เปล่าวะนะแล้วก็ อีมิลนี่แบบเครียดแบบ กูทำอะไรลงไปเนี่ย เงี้ยแล้วก็เอาเหรียญกล้าหาญโยนเผาทิ้งไปนะ แล้ว แต่ก็ยังมีเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ถึงอีกเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ แอนนาก็นะก็เรา ก็ช่วยพ่อแอนนากลับมาได้แล้วนะฮะ พ่อกลับมาหาแอนนาแล้วเราก็แบบดีใจด้วยแต่แอนนาก็มีข่าวร้ายมาบอกเราเหมือนกันก็ยื่น ป้ายชื่อทหารให้ นะก็คือคาเนี่ยไอเราเนี่ยตายเอ้ย ตบนี่แขนว่ะ แล้วมาทำยังไงไปอ๋อนี่ไง go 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 เฮ้ เฮ้ เฮ้เสียงตลกดี ยิดเค เร็วเร็วเร็ว โอ้ go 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 โอ้ย เกือบแล้ว อ๋อลูกเมียรออยู่ อ๋อ โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ ขึ้นอ่ะโอ้ย ผี เหี้ย โอ้ โคตรเลวอ่ะ เฮ้ยขึ้นไปได้อีก ว้า เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ ผลไม้ อ๋อ ต้องต่อยมี โอ้ผลไม้นี่มันอะไรเนี่ยน่ากินจังเลย สรรพคุณ กินแล้วหำใหญ่นะ เดี๋ยว ถ้าเราฝืนทำต่อไปนี้ก็โดนใช่ไหมเนี่ย ตกลงคาตายหรือว่าไม่ตายเราจะมาดูกันปั๊บ ต้อง โอ้ใบอะไรเนี่ยประกอบอะไรสักอย่างนะ พ่อแอนนาแม่งเพ่นป่าราบ โอ้ย โอ้ย เร็ว อ๋อ ชุบ ย่า ตัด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  ตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดเลยตัดเลยชับชับชับ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ <laughs> อ้าวพังมันก็ต้องพังทุกครั้งนะฮะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยเอาโอ้โหทำกูตกใจ เฮ้ยจะเอาขวดอะ หลบก่อนหลบหลบหลบ โอ้นี่มันหนังอะไรหนังไอตัวที่มันบินได้นะ โอ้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  โอ้ย เกือบไม่ทัน โอ้ย เรียบร้อยไง อ๋อต้องเดินย้อนกลับไปข้างหลังนะ โอเค โอ้ย แม่งทำตกใจอ่ะ ต้องเอ้ยถอยถอยถอย นี่ตรงบันไดพอดีนะครับ เอ้ย ชึบได้แล้ว มาแล้ว ได้เก็บไหมเก็บโอเคเก็บไปแล้ว ยอชึบ หุ่นไล่กา เฮ้ย นี่ไง เชี่ยไฟดับได้ไงวะเอ้ยโอ้ยหลัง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 ว้าหลังเราหลังหลังโอ้ เฮ้ยเอาไปได้ด้วยอ่ะ อ๋อ อ๋อนี่เอามา <laughs> เก๋าเก๋า <laughs> เอามาลง ขาแม่งแจ่มไหมขาแม่งเก๋าเกม ยกไปดิยกไป ว้าวเนี่ย โอ้ โอ้ยเจออะไรเปล่าไม่เจอเจออะไรเลยอ่ะแล้วก็เร็ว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  รีบไปครับรีบไป เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ย ยอ โอ้ยหมดประโยชน์แล้ว เอ้ย ชึบชึบ
Un
โอ้
troupeau de moutons.
ต้องซ่อนตัวในฝูงแกะเลยเนี่ย
Ça veut bien petit goûter, Émile. Bien vu, mon lieutenant. T'as du temps de le manquer.
<laughs> แบะซ่อนตัวในฝูงแกะนะ
Non, mon capitaine, rien.
จะไม่ตัดจนกว่ามันจะเข้าสู่หน้าจอโหลดนั่นเองนะ เฮ้ยเอาทำไมอ่ะ เอ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่า
Eh, mon lieutenant. <laughs>
ทำอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอา อย่าทิ้งกัน อย่าทิ้งกันอ้าวไอ้นี่นอนสลบแล้วนะ เฮ้ยเจอ มันซ่อนจุดแกอ่ะยัง วิ่ง ไม่ โอ้โหกลายเป็นหนังแล้วครับ ยอ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย นั่นมันพลุอ๋อมีพลุด้วย โอ้ยหลบ มีการยิงพลุออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ชึบเก็บก่อนอะไรเนี่ย go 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 อ๋อลูกเมียรออยู่ โอ้ย เพ่นป่าราบสิ ไอ้คนทรยศ ตามมันไป เอา โอ้ย อะไรวะ ใครจะมันจะไปรู้ อ๋อเราต้องโอเคผมรู้ละทำไง ไอ้คนทรยศฆ่ามัน เฮ้ย โบะเย้ อ้าว ลุง อ้าว อ๋อหลบ เอาด็อกแท็กลุงไปแล้วก็หลบนะฮะ ไอ้คนทรยศ คอ อ๋อ มันสลับไปนะ
September 15th, 1916,
วันที่ 15
the bloody Battle of the Somme still raged on.
สงครามที่เมืองซอมยังดำเนินต่อไป
206,000 British soldiers would lose their lives there.
ทหารบริติช 206,000 คนก็ต้อง
Freddie was commissioned to drive the newest weapon of war, a major progress in a conflict that was literally stuck in the mud.
เสียชีวิตไป เนี่ยอันนี้ก็เ ฟรดดี้ก็นะกำลังไปสมทบตอนนั้นพอดี
But Baron von Dorf was also counting on this battle to shine in front of his superiors.
แล้วนี่ แล้ว นี่ ไอ้นี่ก็ยังเป็นสง่างามอะไรสักอย่างอยู่เหมือนเดิม โอเคก็ ก็เป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่าคอยังไม่ตายนะแค่สลับ dog tag ไปนะ แล้วแอนนี่ก็ได้รับมานั่นเองนะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็นะอย่าลืมติดตามได้ในตอนที่ 9 ด้วยนะ โอเคอันนี้เรามากันต่อเนื่องเลย ว่างละ <laughs> ตอนแรกนี้ไม่ว่างนะ โอ้ สัก คือนัดกับเพื่อนไว้ศุกร์เสาร์ Battle Block อะไรอย่างงี้นะอันนี้ก็จบแบบ2คนละแบบ1คนก็มีนะ พูดอะไรดี เคยว่าแต่ตอนนี้ก็นะขอพักก่อนแล้วกันแล้ว ติดตามกันได้ในตอนหน้านะฮะกำลังเข้มข้นเลยนะ สำหรับตอนนี้ก็ สำหรับ episode นี้คันหู <laughs> ใส่หูฟังนะ สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะผม Sydicate สำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับ โอ้ยน้องหายไปไหน